ตอนนี้กินทานยาคุมอยู่นะคะแล้วอยากจะเลิกทานตอนเนี้ยค่ะ อยากเลิกทานเดือนนี้นะคะไม่ทราบว่าจะเลิกได้เลยหรือเปล่าคะ
ความจริงแล้วเรื่องยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยนะครับคุณผู้หญิงหลายท่านเนี่ยทานผิดนะครับผิดที่วัตถุประสงค์ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ อ้าว
ยาเม็ดคุมกำเนิดธรรมดาเนี่ยเราเรียกว่ายาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมนะครับซึ่งวิธีการรับประทานคือต้องรับประทานต่อเนื่องรับประทานต่อเนื่องจนหมดแผงถ้า
อาครับ อืม
ยี่สิบเอ็ด เม็ดพอหมด ยี่สิบเอ็ด เม็ดแล้วรอมีประจำเดือนมาแล้วเริ่มแผงใหม่
อื
ถ้า ยี่สิบแปด
ค่ะ
เม็ดก็รับประทานต่อเนื่องเพราะอีก
ม
เจ็ด เม็ดที่เหลือเนี่ยเราจะใส่พวกวิตามินหรือพวกแป้งเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ลืมครับจะได้ทานต่อเนื่องกันนะครับแต่
อ๋อครับๆ
ค่ะ
บางคนบอกอยู่กับแฟนทีก็ทานเม็ดหนึ่งอยู่กับแฟนอีกทีก็กินอีกเม็ดหนึ่งหรือกินไปสักระยะหนึ่งเบื่อแล้วหยุดกินก่อนมันก็ทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติ
อ๋อ ครับๆ
ครับพอประจำเดือนมาผิดปกติผู้หญิงก็กลัวใช่ไหมครับนี่จะเป็นโน่นไหมจะเป็นนี่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีประจำเดือนปกติเนี่ยต้องทานต่อเนื่องให้ครบแผงก่อนค่อยหยุดแต่ถามว่าจะหยุดได้ไหมได้เป็นสิทธิส่วนบุคคลอยู่แล้วแต่พอหยุดปุ๊บจะต้องรู้ว่าหลังจากนั้นประจำเดือนจะมาครับประจำเดือนอาจ
อืม อืม ครับๆ
ค่ะ
อืม
จะมาหรือจะมากระปิดกระปอยและก็ต้องใช้วิธีการคุมวิธีอื่นต่อไปไม่งั้นก็จะตั้งท้อง
อืม
อืม ฉะนั้นจุดประสงค์หลักของการทานยาคุมก็เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นปกติ
คืองี้ครับผู้หญิงในรอบเดือนจะมีการตกไข่
ครับ
มีการตกไข่เป็นวงจร
ครับ
การรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยทำเพื่อที่จะให้ปริมาณของฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยนะครับเท่ากันตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีเอสโตรเจนที่ชูดขึ้นไปไข่จะตกได้ต่อเมื่อเอสโตรเจนเนี่ยมันชูดขึ้นไปอย่างนี้และไปกระตุ้นการ
อื ม ชูตเข้าใจแล้วครับ
ค่ะ
ตกไข่
ผมเข้าใจแล้ว
ครับขณะเดียวกันเนี่ยในแต่ละเม็ดที่เรามีโปรเจสเตอโรนต่อเนื่องกันยาวเนี่ยนะครับมันจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกไม่หนาตัวเมื่อไม่หนาตัวถ้าหลงมีไข่ตกออกมานะครับก็จะฝังตัวไม่ได้เห็นไหมครับมันมันมันช่วยอันนั้น
ๆ ก็จะไม่อา ครับ
นอกจากนี้อันที่สามก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดที่มีโปรเจสเตอโรนอยู่ในทุกๆเม็ดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันไปทำให้มูกบริเวณปากมดลูกข้นตัวสุจิก็จะเข้าไปได้ยากเรียกว่า three in one
Three in one อา ผมจำได้แล้ว
นะครับ
จำได้แล้ว Three in one นะครับ
นะครับนะนั้นหยุดถ้าเกิดหยุดก่อนประจำเดือนก็จะผิดปกติไป